สวัสดีครับ สำหรับระบบของ TravelZ.biz ยังมีระบบย่อยหรือโมดูลย่อย ที่ช่วยในการบริหารเกี่ยวกับห้องเช่าหรือว่าพื้นที่ให้เช่านะครับ ก็จะออกแบบมาให้เหมาะสำหรับ หอพักคอนโด หรือว่า ห้างสรรพสินค้าที่แบ่งพื้นที่ให้เช่าตามเป็นล็อกๆ หรือว่าเป็นห้องๆนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะทำการล็อกอินเข้าไปสำหรับ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสของ คอนโดหรือหอเช่าหรือว่า property แต่ละ property นะฮะแล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไป เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วก็จะเห็นหัวข้อ หลักนะครับว่าใน TravelZ.biz นั้นมีโมดูลย่อยอะไรบ้างนะครับ ในที่นี้เราจะมาดูในส่วนของ ระบบบริหารงานห้องเช่านะครับ หรือพื้นที่ให้เช่า ก็จะมี 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นจองผ่านเว็บไซต์นะครับ จองห้องหรือว่าพื้นที่ผ่านเว็บไซต์ แล้วก็อีกระบบก็คือส่วนของการบริหารงานภายในนะครับ หลังจากการจองแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ของระบบบริหารงานภายใน ระบบบริหารงานภายในก็มี การจองลักษณะการเมลมาโทรมานะครับ หรือว่า walk in เข้ามา ก็ได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการ เช็คอินเข้ามาใช้บริการในห้องนะครับ หรือพื้นที่ให้เช่า แล้วก็มีส่วนของการประมวลผลอัตโนมัติต่างๆ เกี่ยวกับการ เก็บเงินนะครับ มีการส่งบิลทาง SMS หรือว่าอีเมลนะครับ มีการรับชำระหนี้ลูกค้า มีการสรุปเกี่ยวกับรายได้ต่างๆ เป็นลักษณะของรายงานทั้ง Text Mode และ Graphic Mode นะครับผม อันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันในรายละเอียดนะฮะว่าลักษณะเป็นอย่างไร โอเค เราทำการจองก่อนนะครับ จองผ่านเว็บไซต์ ซึ่งเว็บไซต์นี้เนี่ย ทางคอนโดห้องพักหรือว่าทางห้างเนี่ยอาจจะมีเว็บไซต์ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่เอาบรรทัดหนึ่งบรรทัดเนี้ย ไปใส่ในเว็บไซต์ของเราของคอนโดนะครับ เวลาที่ลูกค้าต้องการจอง ออนไลน์ก็สามารถที่จะเข้าไปคลิกที่ตรงปุ่ม reservation นะครับ จากนั้นระบบก็จะแสดงอันนี้ขึ้นมา เมื่อลูกค้าจองข้อมูลการจองก็จะถูกวิ่งเข้าไปที่ระบบหลังบ้านอัตโนมัติ นะครับผม สมมุติว่าผม จะทำการจองเข้าไปนะครับ ชื่อผมอาจจะเป็นใช้ชื่อเป็น บิลก็แล้วกันนะฮะบิลคุณบิล แล้วก็ เบอร์มือถือ 0988888 นี้นะฮะ แล้วก็ อีเมลก็เป็น bill@gmail.com นะครับผมแล้วก็จะเข้าวันไหนออกวันไหนนะครับ สมมุติว่าเข้าวันที่ 5 ออกวันที่ 30 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หมายเหตุเราจะหมายเหตุอะไรก็ได้นะฮะอาจจะให้รถมารับที่สนามบินหรือว่า ให้รถมารับที่อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วผมก็จะส่ง Booking ของคุณบิลเนี่ยเข้าไปในระบบจองนะฮะผมคลิกเข้าไปปุ๊บ ระบบก็จะสรุปมานะครับว่าSD Condo เลขที่จองเลขที่นี้นะครับ แล้วก็มีชื่อคุณบิลจะเข้าวันที่เท่าไหร่นะครับ ออกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ Booking Confirm นะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของระบบหลังบ้านกันนะครับว่า คุณบิลเวลาจองแล้วเข้ามาเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูส่วนของหลังบ้านก็คือตรงนี้นะฮะ ทีนี้เราจะเห็นรหัสผ่านของระบบหลังบ้าน ตรงนี้เนี่ยจะคนที่ดูแลคอนโดหรือว่าแอดมินเนี่ยจะเป็นคนกำหนดนะครับให้ user หรือผู้ใช้แต่ละท่านเนี่ยสามารถเข้าใช้ในหัวข้อใดได้บ้าง แล้วก็ระดับในการใช้เนี่ยมีระดับอะไรบ้างนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น จะมีทั้งหมด 3 ระดับนะครับ ก็คือระดับ User นะฮะระดับ Super User ระดับ Manager ในระดับ User เนี่ยก็คือสามารถที่จะเพิ่มข้อมูลและเรียกดูข้อมูลได้นะครับ ระดับ Super User ก็คือสามารถจะเพิ่มข้อมูล เรียกดูข้อมูล แล้วก็แก้ไขข้อมูลได้นะฮะ สำหรับระดับสูงสุดก็คือระดับ Manager ก็คือสามารถจะเรียกดู เพิ่ม ลบ และแก้ไขข้อมูล นะครับผม ทั้งนี้เนี่ยเราเพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของ cheating หรือว่าทุจริตได้นะครับ เพราะว่า กรณีที่จะลบข้อมูลเนี่ยจะต้องให้บุคคลที่ 2 รับทราบก็คือ Manager หรือจะแก้ไขข้อมูลเราก็จะแจ้งให้ Super User ในการแก้ไขข้อมูลให้นะครับ เพื่อที่จะให้บุคคลอย่างน้อย 2 ท่านนะครับ ที่จะรู้ว่าเรามีการเข้าไปแก้ไขหรือมีการลบข้อมูลนะครับ ถ้าหากมีการลบข้อมูลแล้วบัญชีตรวจสอบทีหลังว่าข้อมูลนี้ลบไปเพื่ออะไรนะครับ ตอบไม่ได้เนี่ย Manager ต้องรับผิดชอบ เพราะว่า Manager มีเลเวลในการลบข้อมูล เพราะฉะนั้นระบบนี้จะแบ่งการรับผิดชอบในการเข้าไปทำระบบอย่างชัดเจนนะครับผม ทำให้เราสามารถสืบย้อนกลับได้ว่าระบบนี้มีใครเข้าไปทำอะไรบ้าง และบุคคลใดต้องรับผิดชอบนะครับ ถ้าหากเกิดการผิดปกติในระบบขึ้นมา เพราะฉะนั้นการทำงานก็จะเป็นการทำงานที่ตามระบบที่ได้วางไว้นะครับ กรณีที่คนที่อยู่ใน หอพักเนี่ยอาจจะเป็นคนเก่งมากแล้วออกไประบบจะตามเข้าไป แต่ถ้า ว่าใช้ระบบนี้เนี่ยระบบจะอยู่กับหอพัก ถึงแม้คนเก่งออกไป คนใหม่เข้ามาก็ train เข้าใช้งานตามระบบ step 1 2 3 ได้เลยนะครับทำให้งานเราไม่หยุดชะงัก แล้วก็การทำงานก็เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของระบบกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไร เมื่อสักครู่นี้คุณบิวนะฮะคุณบิวได้ทำการ จองเข้ามา อันนี้เป็นหน้าแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของคุณบิวก่อนครับว่าจองเข้ามาแล้วจะเข้ามาอย่างไรนะครับ คือจะเข้ามาที่รายการจองตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าของคุณบิวเนี่ยจองเข้ามาก็จะมารอตรงนี้นะฮะแต่ว่าห้องเนี่ยเรายังไม่ได้ assign ให้นะครับ เราก็จะมา assign พื้นที่หรือว่าห้องให้กับคุณบิวอีกทีหนึ่งนะครับ สาเหตุที่เราไม่ assign ให้อัตโนมัติตอนที่จองเข้ามา 1 คือเราไม่รู้ว่าคุณบิวต้องการพื้นที่จุดไหนหรือว่าห้องอะไร นะครับ 2 คือเราป้องกันคนที่มาเล่นก็คือมีจองจองจองทำให้ห้องเราเต็มได้นะครับ เราก็จะมีการ เว้นห้องเอาไว้ แล้วก็มาทำการใส่ห้องในภายหลังอีกทีนึง แล้วก็confirm กับคุณบิวว่าโอเค ขอให้โอนเงินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อที่จะ confirm ห้องให้คุณบิว โอเค เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อแรกกันนะครับว่า หัวข้อแรกของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือตรง Home ตรงนี้ สำหรับหัวข้อแรกจะเป็นเรื่องของการสรุปนะฮะเป็นเรื่องของการสรุปก็คือจะวันนี้จะมีลูกค้าย้ายเข้านะครับ คาดว่าเนี่ยจะย้ายเข้าวันนี้กี่ห้องนะฮะย้ายออกกี่ห้อง แล้วก็ลูกค้าที่พักอยู่วันนี้กี่ห้อง แล้วก็ห้องว่างทั้งหมดของเราเนี่ยมีกี่ห้อง ทางด้าน นี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องของกราฟเกี่ยวกับรายได้ของ Room Rate นะครับ โดยมีการ เปรียบเทียบระหว่างปีนะครับ ย้อนหลังให้ 3 ปีนะครับ เราก็จะรู้ว่า ธุรกิจของเราเนี่ยมีแนวโน้มอย่างไรนะครับ ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วหรือว่าไม่ดีขึ้นจากปีที่แล้วนะฮะในการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบเราสามารถเปรียบเทียบได้หลายลักษณะนะครับผมเราสามารถเปรียบเทียบเป็น room rate ก็ได้นะครับ เป็นค่าเฟอร์นิเจอร์ ค่าไฟฟ้าประปาที่พัก หรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ เราสามารถที่จะเปรียบเทียบตรงนี้ได้ สมมุติว่าค่าที่จอดรถอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ สมมุติว่าเราเพิ่งจะมาเริ่มเรื่องค่าที่จอดรถในปี 2020 เนี่ย มันก็จะขึ้นแบบนี้มาให้นะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะฮะก็จะเป็นเรื่องของ เงินและเงินที่เราได้รับนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ ค่าห้อง นะครับ ค่าห้องที่เราจะเก็บ อันนี้คือเรื่องของเงินที่เราเก็บมาได้นะครับ ก็จะดูเรื่องของเงินสดนะฮะ บัตรเครดิตธนาคารโอนเช็คอะไรต่างๆ แล้วก็สามารถจะคลิกดูเข้าไปได้นะครับผม ก็โดยการคลิกที่ตรงนี้ ส่วนด้านล่างนะฮะ ด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการสรุป เป็นเดือนๆให้เรานะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นสรุปทั้งปีนะฮะ แยกเป็น แต่ละปีแต่ละปีเปรียบเทียบกัน ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นการสรุปแต่ละเดือนในปีปัจจุบันให้นะครับว่าค่าห้องเราได้เท่าไหร่นะครับเฟอร์นิเจอร์ น้ำประปาที่จอดรถอะไรต่างๆ เราได้เท่าไหร่ นะครับผม อันนี้ก็เป็นภาพรวมให้เรา ใน เพจแรกที่เราล็อกอินเข้ามาเราจะเห็นนะครับ ทีนี้เรามาดูอันต่อไปคือเรื่องของการจอง การจองก็คือว่า ตรงนี้เดี๋ยวผม ขอเป็นวิดีโอต่อไปนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้วิดีโอยาวเกินไป นะฮะ